นี่คือบ้านของน้องเอเรียนบอยนะฮะชายหนุ่มผู้นี้เขามีความฝันที่อยากจะวู้ฮู้กับสาวชาวซิมให้ได้เลยเป็นชายหนุ่มที่อยู่ตัวคนเดียวในบ้านหลังนี้จะต้องทำยังไงให้เอเลี่ยนบอยนั้นจีบสาวติดและได้วู้ฮู้กันแน่นะ
เริ่มจากการซื้อปลามาใส่ก่อนเลยเพิ่มเสน่ห์ในการที่จะมีสาวมาติดได้อย่างง่ายดาย <laughs> อยากจะออกไปจีบสาวแต่ว่ารถโรงเรียนมาซะแล้วอะ
กำลังจะออกไปจีบสาวเลยอะ
แต่โดนโรงเรียนมาคุมกำเนิดซะได้อะต้องไปโรงเรียนก่อน
ในระหว่างที่น้องเอเลี่ยนบอยไปโรงเรียนนะครับผมเราก็จะมาอยู่กับเจ้าตู้
ปลานี้นะฮะปลานี้เมอปลานี้เมอ
คะแนนของน้องเอเลี่ยนบอยกำลังดีขึ้นเรื่อยๆเป็นไงเกรดในวันนี้
ขอบคุณนะครับที่มาส่งอะนี่มันหน้าหนาวนี่หว่ามาปั้นตุ๊กตาหิมะกันสักหน่อยละฮะ
อากาศหนาวจังเลยนะว้าวและนี่คือ snowman
แต่ผมไม่ชอบหน้ามันเลยผมจะทำให้มันพังไปเลย
เฮ้ยอะไรครับลุงมีอะไรสวัสดีครับลุงผมชื่อเอเลี่ยนบอยฮะเชิญเข้าบ้านเราได้เลยนะฮะในที่สุดเราก็มีเพื่อนคนแรกเป็นคุณลุงวัยกลางคนนั่นเองคุณลุงคนนี้เขาชื่อเชโลเคนนะฮะและตอนนี้เราง่วงมากเลย
ขอนอนก่อนละกันนะจ๊ะเอาตื่นแล้วมันนอนไม่ได้เพราะว่าออกไปจากบ้านผมเปิดทีวีไปทำไม
อย่าลืมที่จะให้อาหารปลานะครับคุณลุงอย่ามาเปิดทีวีผมจะนอนเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันครับขออาบน้ำอาบน้ำกินข้าวแล้วเราจะเตรียมนอนฮะการบ้านการเบิร์นไม่ต้องทำนะฮะทำอะไรกินดีมีอะไรให้กินบ้างมีอะไรให้กินบ้างเสิร์ฟอาหารเย็นมักกะโรนีซอสชีสเลยแล้วกันตอนนี้เงินที่ติดตัวของน้องเอเลี่ยนบอยนะครับมีอยู่สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนั่นเองนะฮะไม่รู้ว่าจะรอดชีวิตอยู่ถึงวันไหนนะฮะนั่งกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับอร่อยจริงๆเลยฝีมือของเราเองคุณลุงเชโลเคนก็มานั่งกินด้วยแล้วฮะไม่เหงาเลยมีคนมานั่งกินเป็นเพื่อนขอบคุณนะคุณลุงที่เดินผ่านหน้าบ้านเรามา thank you และตอนนี้ผมก็ง่วงแล้วครับขออนุญาตนอนก่อนแล้วกันราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนและค่ำคืนนี้ผมก็เจอนกเพนกวินนะครับมันเดินเล่นอยู่หน้าบ้านเหมือนจะมาคุยกับซาก snowman ที่เรานั้นได้ล้มไว้ไม่รู้เขาคุยกันเรื่องอะไรนะฮะคุยกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยกันเลยทีเดียวแล้วใครกัน ที่มาทำให้ถังขยะหน้าบ้านของผมมันตกแบบนี้ใครกันมาทำอย่างนี้ไม่นะเมื่อคืนเราลืมเก็บจานนี่นาโอ้ยมันสกปรกไปหมดแล้วสภาพแวดล้อมไม่ค่อยดีเลยผมรู้สึกไม่ค่อยสนุกเลยที่ต้องตื่นมากลางคืนแล้วก็ต้องมาเก็บจานที่มันเน่า
แตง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 
ติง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 
ติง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 
ย่ามันสุดเหวี่ยงไปเลย ยาวอย่าให้รู้นะว่าใครมาเตะถังขยะบ้านเรา
ขอยืมตัวนี้หน่อยละกันนะจ๊ะ
แล้วก็เอาคอมวางได้ตรงนี้ก็จะมีเกมให้เล่นหางานได้ด้วยหรอหางานได้ด้วยหรอ
เงินน้อยจุงพาร์ทไทม์หมอ
อาชญากรตำแหน่งคนเร่ขายของบนถนนเอาเด้อย่างนั้นก็ได้เงินเว้ย รถจะมารับเราเวลาบ่ายสองใช่ไหม นะครับแต่ทำงานบ่ายสามถึงหกโมงนะครับเป็นงานพาร์ทไทม์นะจ๊ะ เฮ้ยวันนี้เป็นวันหยุดนี่นาจะได้หาเวลาว่างไปจีบสาวกันสักไงล่ะ โอ้ตอนแรกนึกว่าพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนซะแล้วหรือว่าเป็นวันเสาร์นะขนมปังต้องเข้ากินขนมปังดีกว่า เฮ้ยเต้นโชว์สเต็ปนี้จะได้ไปเต้นโชว์สาวได้อ่ะ เฮ้ยมากินขนมปังกันดีกว่าครับผมอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวเมื่อให้น้องเอเลี่ยนกินแล้วก็อย่าลืมให้ปลากินด้วยนะครับเดี๋ยวขอทำความสะอาดตู้ปลาก่อนนะจ๊ะเก็บจานด้วยสิจ๊ะเก็บจานด้วยตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่มีอยู่สี่ร้อยห้าสิบแปดเรามีอะไรที่สามารถให้เรานั้นหารายได้เพิ่มได้ฝึกฝนดิฝึกฝนกีตาร์ นี่พี่จะได้เป็นนักดนตรีในอนาคตแต่ตอนนี้เราจะเป็นอาชญากรก่อนนะจ๊ะสักไรสักุไรอะสักุไรเอ๊เพียงอะไรว่าสักุไรที่นี่ก็คือหอดูดาวของเรานั่นเองวูถึงแล้วนะครับตอนเด็กๆถ้าที่ผมจำความได้คุณแม่เล่าให้ผมฟังว่าคุณพ่อใช้กล้องนี้ส่องดูดาวส่องไปส่องมาในค่ำคืนหนึ่งมีแสงวูบวาบวูบวาบบนท้องฟ้าอยู่บนเหนือหัวคุณพ่อและทันใดนั้นมี ยู เอฟ โอ จานบินส่องลำแสงมาดูตัวคุณพ่อขึ้นไปคุณพ่อผมโดนลักพาตัวไปและคุณแม่บอกว่าตั้งแต่วันนั้นที่คุณพ่อกลับมาจากการโดนเอเลี่ยนลักพาตัวนิสัยของคุณพ่อได้เปลี่ยนไปไม่เหมือนมนุษย์มนาเลยนะครับคุณพ่อตั้งท้องและคลอดผมออกมานั่นเองหลังจากนั้นคุณพ่อก็ได้เสียชีวิตทันทีเวลาว่างๆผมก็จะมานั่งมองท้องฟ้าหวังว่าจะได้เจอคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ วิสาวผ่าน
เอ้ยสาวผ่านหน้าบ้านเว้ย
อยู่ดีๆก็ง่วงอ่ะขอนอนแป๊บหนึ่งแล้วกัน
เปิดเพลงอยู่นอนไม่ได้นี่หว่าลืมไปเลยว่าต้องทำงานนี่ว่า
เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ไปทำงานในอาชีพอาชญากรไปทำงานก่อนนะฮะผ่านฤดูหนาวมาแล้วเรียบร้อยหิมะได้ละลายทลายลงไปแล้วนะครับและผมเลิกงานแล้วครับ
บีบแต่ทำไมอีกปะพี่เฮ้ย
วิแล้วผมเจอเจอสาวเดินผ่านหน้าบ้านฮะก็เจอพี่
เอออ้าวทำไมจับมือแล้วแล้วมือไม่จับอ่ะอ้าว
ถึงว่าบ้านของผมจะอยู่ห่างไกลดินแดนสักแค่ไหนก็จะมีพี่สาวพี่ชายเดินผ่านหน้าบ้านผมไปมาอย่างนี้เรื่อยๆทำให้ตัวกระผมนั้นมีเพื่อนต่างวัยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เหมือนจะลืมให้อาหารปลาแฮะ
แล้วผมก็ได้มาเปิดคอมดูเลยรู้ว่าในคอมนี้มีเกม The Sims สาม อยู่ด้วยนะฮะมันสนุกมากๆเลยพี่สาวสนใจเล่นด้วยกันบ้างเอ๊ะ The Sims สามน่ะ
พี่สาวครับฟังเสียงกีตาร์ผมหน่อยสิแล้วก็พอจะมีสักบาทหนึ่งไหมครับหยอดหยอดหยอดให้หน่อยครับหยอดให้หน่อยครับ
เฮ้ยมาหยอดว่ะเฮ้ยหยอดเปล่าและพี่เขาก็หยอดให้เราครับ
ขอบคุณนะ
แหมเล่นเล่นคอมแต่มองเราดูซิว่าได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เอเลี่ยนบอย ได้เท่าไหร่จ๊ะ
ห้าห้าบาทมันก็เงินเหมือนกันนะนะขอบคุณนะครับพี่ว่าแต่พี่ชื่ออะไรอ่ะ คาริสตาแมคคลันอ่า
สนใจดื่ม drink หรือเปล่าครับผมเพิ่งฝึกนะครับเป็นบาร์เทนเดอร์มือใหม่นะ ก็หยิบดื่ม drink ก็ได้เลยนะครับรสชาติไม่แพ้เป็นสองรองใครนะคะเป็นไงสดชื่นนะเด้เอ้า อยู่ดีๆก็บาดหมางกันครับแล้วผมเพิ่งเห็นว่าข้างบ้านของเรานั้นมีน้องๆหิ่งห้อยเต็มไปหมดเลยผมก็เลยอยากจะมาจับน้องเล่นนะครับสวยงามจริงๆเลยไม่ต้องไปไหนไกลแค่หน้าบ้านก็สวยแล้ว
อ้าวหายไปแล้วเหรอไอหมาหมาบ้านใครเนี่ยน้องแตงโมต้อนรับแตงโมก่อน
สวัสดีน้องแตงโมสวัสดีหมาของใครไม่รู้นะอ่ะกลับไปแล้ว
ลืมอ่านหนังสือพิมพ์ครับต้องรีไซเคิลซะหน่อย
มาเล่นอักษรปริศนาไขว้กันตอนนี้ผมกำลังเล่นปริศนาอักษรไขว้อยู่บนหนังสือพิมพ์นะจ๊ะ
จรวดบินไปเลยฟิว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 อ่ะสนุกจังเลย สนุกจังเลยวิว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 
เล่นจนจรวดเครื่องบินทู่ไปหมดแล้ว และอยู่ดีๆโทรศัพท์ก็ดังครับ และพี่คาริสตาโทรมานะครับ พี่สาวคนเมื่อคืนนะ แสดงว่าคิดถึงผมแล้วสิ แต่ผมยังไม่โตเลยอะพี่ รอผมโตเป็นผู้ใหญ่ก่อนได้ไหม และพี่ก็อย่าเพิ่งแก่นะ เฮ้ยหิวจังเลย เดี๋ยวทำมาม่ากินแล้วก่อนนะ แล้วก่อนนะเว้ย แล้วกันดิ หิวว่ะหิว หิว หิว ถ้าเกิดมีพี่สาวคนนั้นมานั่งกินข้างๆเรา ก็คงจะดีสินะ อาบน้ำเสร็จแล้ว แต่วันนี้ต้องไปทำงานนี่นะ ขอนอนก่อนได้ไหม
ต้องไปทำงานซะแล้วเออมีรถมารับไปทำงานแล้วครับ
เดี๋ยวผมขอไปทำงานก่อนนะครับเฮ้ยพี่สาวคนนี้ก็สวยเลยเนี่ยเลิกงานแล้ว พรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้วสินะ วันหยุดผ่านไปไวมากๆเลย ขอนอนก่อนดีกว่า ผมรอคอยมานานมาก วันที่ผมจะได้ตกปลาหลังบ้าน ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงปลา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 โอ้ย ตกไม่ได้สักที ทำไมการตกปลามันยากขนาดนี้นะ
ได้ปลาแล้วครับผมได้ปลาแล้วเย้ อบอาหารนานไปหน่อยก็เลยไหม้นะฮะ แต่ก็ยังอร่อยอยู่ผมเสียดายครับเงินไม่ได้หากันง่ายๆนะ
และตอนนี้เป็นเวลาตีสามผมช่างเหงาใจเหลือเกิน ผมเลยก็ต้องออนเอ็มคุยเล่นกับเพื่อน คุยกับเพื่อนเรื่องที่ว่าพรุ่งนี้เราจะกินข้าวกับอะไรกันนะ ที่โรงอาหารน่ะสาวคนนั้นแจ่มมากเลย ชีวิตของผมก็วนเวียนวนเวียนกับการไปโรงเรียน และพี่เขาก็เอาใบแจ้งหนี้ค่าน้ำค่าไฟมาแล้วเรียบร้อย และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ผมเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เย้ จุดพลุกันหน่อยแล้วฟู Happy Birthday นะ alien boy และนี่คือแดเนียลเพื่อนร่วมงานของผม แต่ผมเศร้าใจซาบซึ้งมากที่มีเพื่อนมาร่วมงานวันเกิดผมแค่คนเดียวเท่านั้น คงไม่ได้กินเค้กแล้วล่ะ ก็คงต้องทิ้ง ผมปลาบปลื้มใจมากจนต้องร้องไห้ แต่พอมาดูในความทรงจำแล้วน้อง alien boy ร้องไห้เพราะว่าพลาดโอกาสนะครับ ไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยนั่นเองนะฮะ และนี่คือทรงผมที่เท่ที่สุดในยุคของเรา ทาปากซะหน่อยปากเขียวไปนิด และนี่คือลูกใหม่ของผม หวังว่าจะได้สาวนะ เฮ้ยจมน้ำจมน้ำสนุกจังเลยเรือเรือเล่นเรือไปเล่นเรือไปวู้ฮู้วู้ฮู้พายไปจ้ำไปจ้ำไป ทุกคนรู้ไหมผมเจออะไร ผมเจอหมาที่มีตาแสงสีเหลืองน้องฟุตรีนั่นเอง เราเลยไม่รอช้าที่จะไปลูบหัวเจ้าหมาตัวนี้ เพราะหมาตัวนี้พิเศษไม่เหมือนกับหมาตัวไหน หวังว่าจะเชื่องนะเนาะขอเกาพุงหน่อยนะ
เกาหน่อยเกาเกาเกาคันใช่ไหมล่ะ
ก็เหมือนหมาทั่วไปนี่นะน่ารักน่าชังแย่แล้วผมขอเล่นกับน้องกันหน่อยแล้วกัน น่ารักจังเลยเอาเข้าบ้านเราไปแล้วฟุตรีถึงเราจะสนิทกันไม่กี่นาที แต่นายก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำลายเฟอร์นิเจอร์ฉัน ไม่ แดเนียลบอกว่าฉันเคยเล่าให้ฟังหรือยังว่าฉันทำงานในร้านเฟอร์นิเจอร์อ่ามีส่วนลดพิเศษให้กับ Alien Boy เจ๋วเลยขอบคุณนะ
นั่นอืมคาหนังคาเขาคาคลิปเลยโอ้โหยหาข้าวกินเหรอจ๊ะ
ไอ้ฟุตตี้นั่นเอง
อุ้ยมันกินไม่ได้บอกแล้วไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เดี๋ยวพี่จะเตรียมจานข้าวไว้ให้
หน้าบ้านเลย
พี่เติมข้าวไว้ให้แล้วมากินได้เลยจ้ะทำไมชอบมาเตะถังขยะบ้านพี่ตอนนี้เรามีเงินครบพันสี่แล้วนะฮะ
อ้าวปลาตุย ลืมลืมให้อาหารปลาหลายวันเลยครับเงี้ อาโหสิให้เราด้วยนะ น้องปลาทั้งหลาย
ไม่น่าเลยพี่ขอโทษนะอย่าลืมให้อาหารปลาด้วยล่ะ
แต่นะแดเนียลเองยังไม่กลับบ้านอีกเหรอมาจากกะจีอีกมันใช่เวลาไหมเนี่ย
แล้วเจอกันนะแดเนียลพอดีว่าเราอยากจะเปลี่ยนลุคให้กับ Alien Boy สักหน่อยกำลังมุ่งหน้าไปเบลบูติกและห้องตัดชุด และนี่คือร้านตัดชุดอย่างนั้นเหรอ
มาตอนตีสองอ่ะเขาเปิดอยู่ปะวะ
เปิดอยู่ครับ
เอ้ยคนเต็มเลยคนเต็มเลย
อู้ดอกไม้กลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาเลยนะครับชื่นใจโอ้ร้านนี้มีชุดให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับทำเอาผมนั้นเลือกไม่ถูกเลยเอาเสื้อสีฟ้าหนึ่งตัวครับสองร้อยค่ะแล้วมาพอดีนะไม่ต้องทอนนะจ๊ะแล้วก็จะเปลี่ยนชุดเลยนะครับตอนนี้ผมหล่อขึ้นมาบ้างยังครับน่าจะหล่อขึ้นแล้วนะผมดูดีไหมครับ
ดูดีใช่ไหมล่ะ
ดูดีมากเลยหนุ่ม และทันใดนั้นมีสาวมาทักทายกับเราฮะจีบเลยปะจีบเลยปะจีบเลยแล้วกันนะจีบเลยครับจีบเลยฮะเขาเล่นด้วยนะฮะเล่นด้วย เล่นด้วยจีบต่อเลยครับจีบต่อเลยฮะเฮ้ยหวานเสน่ห์ต่อไปเลยงั้นลองคุยกับสาวคนนี้แล้วกันน้องชารอนแต่น้องหนีกลับไปซะแล้วงั้นเราควรที่จะกลับบ้านเหมือนกันเนาะตอนนี้น้องเอเลี่ยนบอยนะครับของเราเป็นเจ้ามือเป็นเจ้ามือนะครับผมวันหยุดอยู่ด้วยนี่ว่าจะได้มีเวลาจีบสาว งานนี้ต้องการความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเติมนะอาจจะต้องมาฝึกกีตาร์นะครับแต่มันตีกับเพลงอะเดี๋ยวปิดปิดเพลงก่อนมาฝึกฝนเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ครับ
เดี๋ยวนะเองนี่เป็นหมาใครวะเนี่ย
ฉันเตรียมข้าวไว้ให้น้องฟุตรีกินแต่เองมากินเนี่ยนะ
อร่อยเลย อร่อยเลย เนื้อหมาซะดีไหมเนี่ยเนื้อหมาซะดีไหมเนี่ย อาหยอกเย็นนะ
น้องดาวเราใจดีกับหมาทุกตัวบนโลกนั่นแหละครับเมื่อกี้ไม่ใช่เราเลยนะ
น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
ขอรูปหลังหน่อยนะ
น่ารักฝุดๆเลย
แต่น้องฟุตรีไม่ได้มาหาเราเลยครับเมื่อคืนว่าไงหนุ่มส่งหนังสือพิมพ์เหรอเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้องจ่ายค่าไฟนะครับเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าโอ้โหร้อยยี่สิบสี่มีเท่าไหร่วะพอมีอยู่พอมีอยู่พอมีอยู่ตกปลาขายดีกว่าวะหาปลาครับหาปลาเพิ่มครับขายปลาก่อนแล้วกันค่อยกินเออโอ้โหได้รองเท้ามาอืมได้รองเท้ามาซะด้วยน้องฟรุตตี้มาเตะเหรอครับหรือว่าเป็นน้องดาวมาเตะถังขยะเราล่วงอีกแล้วผมเห็นไม่ทันแฮะอย่าลืมให้อาหารปลาอีกนะครับอย่าลืมนะ <laughs> เดี๋ยวโทรหาพี่คาริสต้าหน่อยพี่คนนี้ครับคาริสต้าแมคคาลันไม่อยู่ถ้าไม่อยู่ผมจะโทรหาคนอื่นแล้วนะโทรหาคุณเจนแล้วกันไม่อยู่เหมือนกันเออวันนี้เขาทำงานกันป่ะวะ แล้วคนนี้อะมาริสาเฮ้ย มาริสามาปะ สนิทกันปะ เยี่ยมฉันจะมาเดี๋ยวนี้แหละอุ้ย แจ๋วเลย แจ๋วเลย ขยับเตียงแป๊บขยับเตียงแป๊บอุ้ยมาแล้วครับผม มาแล้วสาวมาแล้วอุ้ยเอาจามด้วยเป็นโควิดหรือเปล่าครับยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรานะฮะเชิญเข้าไปหลบฝนในบ้านได้สนิทกันซะด้วยเข้าไปเจอกันในบ้านนะใครขยับเตียงไม่มีเลยผมไม่ได้ขยับผมไม่ได้ขยับมันมันมันเคลื่อนนะแผ่นดินไหวมันเคลื่อนมาเองนะผมไม่ได้ขยับเลยนะเดี๋ยวพี่ทำกับข้าวกับปลาให้กินแล้วกันและคือปลาจริงๆด้วยแหละปลากระพงเจียนมะนาวสาวมาที่บ้านทั้งทีก็ต้องทำอาหารให้กินอย่างอร่อยอร่อยแล้วฮะต้องย้ายคอมฮะต้องย้ายคอมเอาคอมเก็บไปก่อนกันมานั่งกินข้าวด้วยกันเลยนะเป็นไงบ้างครับเนื้อใช้ได้ไหมครับอร่อยไหม
อร่อยจังเลยค่ะ
งั้นก็กินให้เยอะๆนะครับอุ๊ยฝนหยุดตกเฉยก็จะให้ค้างที่นี่ให้ให้นอนที่นี่สักหน่อยนะกินให้หมดนะคุณมาริสาจีบครับจีบจีบจีบอุ้ยเล่นด้วย เล่นด้วยเล่นด้วย คุณยังไม่มีแฟนใช่ไหมเออลืมถามเขาเลยขอนวดหลังให้ได้ไหมครับ ช่างเป็นสัปดาห์อุ้ยช่างเป็นสัปดาห์ที่แสนเยี่ยมซะจริงอยากให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอ้โหเอเลี่ยนบอยก็ไม่เบานะเองอะก็ไม่เบานะก็ไม่เบานะ สบายไหมครับสบายไหมครับ สบายเลยไหมฮะ สบายเลยนะอุ้ยตกหลุมรักกันซะแล้วอะ หัวใจขึ้นหัวแล้วเรียบร้อยนะฮะอุ้ยมีให้จูบแรกแล้วอุ้ย ว้าว จูจุ๊บ อุ้ย เย้ จิกรู เรียบร้อยแล้วฮะ อุ้ยเสน่ห์แรงเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าเอเลี่ยนบอยใช่ย่อยนะเนี่ยในที่สุด ก็ได้จูจุ๊บกันแล้วอะเฮ้ยกุมมือก็ได้แล้วครับผมสวีทหวานแบบกันเลยทีเดียวเชียวแหละขอโคตรหน่อยนะครับอุ้ยอ้าวทำไมให้ผู้หญิงเขาอุ้มอ่ะ อุ้ย อีกรอบหนึ่งเอ้ยสุดยอดไปเลยอุ้ย เต้นลำกันนะครับผม ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้จะได้วูฮู้กันหรือเปล่านะฮะขอให้น้องค้างคืนดีกว่าค้างคืนไหมครับค้างนะฮะ แจ๋วเลยน้องมาริสาก็ได้อาบน้ำในห้องน้ำของเรานะฮะเตรียมพร้อมที่จะค้างคืนกันในคืนนี้
ผมง่วงมากเลยขอนอนหลับก่อนแล้วกันครับ
ทั้งสองคนนี้ก็นอนหลับด้วยกันหลับแบบเฉยๆนะตื่นมาก็จูจุ๊บกันก่อนเลยนะไม่คิดเลยว่าเอเลี่ยนบอยจะมาถึงวันนี้ได้นะและตอนนี้ความสัมพันธ์ของน้องทั้งสองคนนะครับผมเป็นหัวใจแดงแล้วเรียบร้อยนะฮะฉะนั้นก็มาวูฮู้กันได้เลยนะ มากันเลยวูฮู้กันเลยแล้วกันนะครับอุ้ยเดี๋ยวนะขอเร้ารมก่อนแล้วกัน
เฮ้ย เจ้าเอ้ย
ลุยเลยแล้วกันน่ะ และแล้ววันนี้เราก็มาถึงอ่ะ ว้าว โอ้
Goodiba.